โอ้เฮาพี่น้องเฮา บั้งไฟยโสดังไกลคนสา ได้มาว่ามาเสิงน้ำกัน ความสำคัญขอฝนบนฟ้า ตามเหตุว่าโบรำโบราณ บั้งไฟทะยานเป็นการบอกข่าว พญาแทนฟ้าปล่อยน้ำเป็นฝน จากเบื้องบนให้พญาคันคา น้ำไหลหลากของให้เต็มนา เป็นสัญญายึดถือมันแก่น จึงเกิดแม่นความสามัคคี เป็นวิธีชุมชนคุณค่า
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ คอยทีมงานก็เจริญทรัพย์บวกวัด สิริมงคลหนึ่งจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ฐานสาม ไป ที่นี่เลย
กเจริญทรัพย์
โอ้ยราคาสำนักไปสำนี้มันก็ได้ละตัวน่ะ
ดันไปดันไป
เออแต่ว่าถลายลงบ่ได้ไหน
ดันไปอย่าไหลเด้อล่ะเอาคือไหลเด้อบัด
เบียดบ่
เบรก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 
เบรกบ่
เบรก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 
เบรกพี่น้องเบรกอยู่ครับเบรกอยู่
โอ้
เออเบรก
เบรกเด้ออย่าไหลเด้อ
งาม โอ้ยจะมันลากลงมาใส่ราคาครับน้องนาย
เออเบรกแล้วปิด
<laughs> การตั้งบั้งไฟได้สวยงามไปถึงทิศทางลมครับ รอหัวไฟแยบเปิด
โอ้งามสวยงามบ่
หัวไฟแยบเปิดเรียบร้อย
อยู่คิดนิ่งบาดนี้
โอ้ยเผาไป
เอา อย่าลงง่ายเด้อบาดนี้
ควันติดตลอด
ลักษณะนี้
ร้อยพัดไป หาอีกบ่หลายหรือเปล่า
ลัก ลักษณะนี้บ่ ลงง่ายดอก บั้งไฟแสนบั้งนี่ขึ้นดีไปน้องเอ้ย เออบัด
ระบบปอไปทำงาน โอ้ยไฟกะไม่เขามองหางพอดี เงาหางนะครับ
โอ้ยบ่ลงง่ายดอกพี่น้อง เออ บั้งแรกแหกหมานเนาะ ปานลามไว้เด้อพี่น้องบั้งไฟบั้งนี่
ควันติดตลอดร้อยห้าสิบปัดไป หาบอลายได้ปะ มันก็เผาคาเสนาย ยางรถจักเส้นเหล่านี้หัวเนี่ย
อยู่ขี้ฟ้าพี่น้อง อยู่ขี้ฟ้าขาวๆด้านซ้ายมือ
ควันติดบางๆ
อ่าออกมาจากขี้ฟ้าขาวๆแล้ว
ร้อยแปดสิบปัดไป
โอ้ร้อยแปดสิบยังจะฟ้าอยู่เลย ว่า
โอ้ยเบาข้างบาท
เบาดีเบาดี ว่าเหลี่ยมเตือกแสงแมบแมบอยู่ ขี้ฟ้าว่าหลายได้อพี่น้องมันเนาะ
แล้วแต่ดอกหมอลำประกาศจังไดได้มันก็บ่ได้ยินในเฮาดอก นี่ตกลงน้ำนี่ละบ่ให้ไปหอหมอลำดอกเสียดายแดนเซอร์
บนไฟบ้านสว่างนะพี่น้อง
ขึ้นตัวเขาฝาขาวกลมๆครับ
เออขี้ฟ้าขาวกลมพี่น้อง
สองร้อยสิบคะแนนผ่านไป
ขี้ฟ้ากลมๆอยู่ขี้ฟ้าขาวกลมๆหน่อยๆพี่น้องนะ
โอ้ยบังไฟพี่น้อง
ว่าเหลี่ยมตึกแสงเหลี่ยมแมบแมบอยู่ตึกแดด
อ่ะพี่น้องในบริเวณงานอยู่ทาง ทางหมอลำเด้อ
เอาสิลง
ทางหมอลำ
สิลงมาซื้อหัวกับว่าอยากเลย้
โอ ยระบาดเนี่ยเฮ็ดจะได้เพิ่นจะได้ยินเฮาผู้ใดมีมอเตอร์ไซค์ขี่ไปบอกให้หมอลำประกาศให้เนี่ย
เอา
โอ้ย
ลงมาซื้อนี่แหละนี่
นี่ มาเต้นล่างพี่ละ เต้นล่างบังไฟระวัง
โอ้ซื้อหัวเฮาไปเลย
เต้นล่างบังไฟระวังด้วย
พี่น้องเห็นบ่
นี่บังไฟนี่
เราลอกขี้ฟ้าหลายๆเนี่ยเราลอกขี้ฟ้าหลายๆพี่น้องเขามา
อยู่ซื้อโรงเรียนแล้วนี่ ออกไปเด้อพ่อเด้อออกไปเด้อ
เขามาหาขี้ฟ้าแล้ว
สองร้อยหกสิบพันไป
เขามาหาขี้ฟ้าขี้ฟ้าก้อนใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เลยนอนเลยไปบ่
อ่า
อ่ะเลยเลยไปลุกเลยไป
ว่าเขาขี้ฟ้า
ออกไปลุกออกไป
เขาขี้ฟ้าขาวๆแล้ว
ตรงมองบ่มีผู้มีคน
อ่าเอาเขาขี้ฟ้าแล้ว
หางกระสิเทียมพ่อพ่อเอ้ย
เขาขี้ฟ้าก้อนใหญ่แล้วพี่น้อง
เขาในบ้านแท้
เขาขี้ฟ้าก้อนใหญ่แล้ว
สองร้อยแปดสิบแล้ว
ฟ้าก้อนใหญ่แล้ว
ออกไปมองแข้งหัวมองบ่มีคนเด้อพ่อเด้อ
ลงมาก็อ้าวต่ำสุดแล้วป่ะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
คอยหลุดคอยเคลื่อนที่ปากขาวๆ
เอาเอาไปไหมแล้ว
คอย เออมองหันบ่มีเงื่อนคนดอกว่างอยู่ดอก
เออ
ว่างอยู่ครับว่างอยู่
อืม
ต่ำลงมาตึมสามร้อยห้าคะแนน
เอาซับนี่เก่าละ สามร้อยห้าคะแนน
อ่ะส่งมาเร็วไปเบิ่งด้วยนะครับส่งมาเร็วไปเบิ่งน้ำ
เป็นงานบุญประเพณีบ้านสว่างตำบลสว่างพี่น้องอำเภอโพนทองเนาะ บั้งไฟมีอยู่สามฐานนะครับมื้อนี้
อ่ะพี่น้องให้รับทราบนะครับเขามาเที่ยวงาน ตอนนี้ต้นไม้สูงแล้วแต่มันไก่มันไก่ด้วยท่านเด้อนะครับบั้งไฟตกไกลมันก็